กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่ง Pokemon แฟรนไชส์อันดับหนึ่งของ Game Freak ที่เพิ่งจะฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีไปเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง และ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเป็นมายังไง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทำไมถึงอยู่รอดมาได้ถึง ยี่สิบ ปี ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ที่ แชนแนล Pokemon Center by Sparkman ที่นี่ที่เดียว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 เรามาเริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาของ Pokemon กันก่อนนะครับ ว่าทำไมผู้คนทั่วโลกถึงต่างตกหลุมรักแฟรนไชส์นี้ Pokemon เริ่มจากการที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าซาโตชิ ทาจิริ ซึ่งคุณซาโตชิเนี่ยในวัยเด็กของเขา เขามีงานอดิเรกคือการชอบออกไปจับแมลงและลูกอ๊อด เขาก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียในการอยากจะถ่ายทอดในกิจกรรมที่เขารักเนี่ยให้กับเด็กๆรุ่นหลังได้รู้สึกเหมือนที่เขาได้รู้สึกถึงความสนุก ก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นเทรนเนอร์นักจับแมลงในเรื่องนี้ด้วยนะครับซาโตชิได้รับการช่วยเหลือจากเคนซูจิโมริและเพื่อนคนอื่นๆ ช่วยกันก่อตั้งบริษัท Game Freak ขึ้นมา ซาโตชิก็ได้แรงบันดาลใจจากการดูอุลตร้าแมน อุลตร้าเซเว่น เพราะในเรื่องนี้มีการนำ monster ขนาดใหญ่มาใส่ไว้ในแคปซูลและเอาไว้ช่วยในการต่อสู้ จึงเป็นที่มาของการเกิดไอเดียในการอยากจะสร้างเกมใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Capsule Monster พวกเขาพยายามเสนอไอเดียนี้กับค่ายเกมยักษ์ใหญ่ Nintendo หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลว แต่ด้วยความตื้อครับ ตื้อจนสำเร็จจน Nintendo ยอมให้งบประมาณมาพัฒนาเกม ใช้เวลาพัฒนาถึง หก ปีเพื่อให้ออกมาดีที่สุด และก็เปลี่ยนชื่อเป็น Pocket Monster วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นวันเปิดตัวของเกม สอง ภาคแรก Pokemon Red และ Green ซึ่งหลายคนไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้ว Pokemon เนี่ยมันเป็นเกมมาก่อนครับ ก่อนที่จะมาเป็นการ์ตูน คนส่วนใหญ่จะได้รู้จักกับการ์ตูนก่อน เปิดตัวไปในประเทศญี่ปุ่นเข้าสู่เครื่องเกมแบบพกพา Nintendo Game Boy ตามความฝันของซาโตชิที่อยากจะเห็นทุกคนบินได้ ในเจเนอเรชันที่หนึ่ง เปิดตัวมาด้วย Pokemon ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัว ซึ่งผิดกับปัจจุบันลิบลับเลยครับ ที่มี Pokemon รวมทั้งหมดแล้วถึง แปดร้อยสอง ตัว พอเปิดตัวมาก็ดังระเบิดเถิดเทิงเลยครับ ถล่มทลายญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว แค่นั้นยังไม่พอครับ หลังจากที่ Pokemon ยึดครองญี่ปุ่นได้แล้ว ก็มุ่งหน้าขยายแฟรนไชส์ยึดครองโลกต่อไป มุ่งหน้าสู่ทวีปอเมริกาเหนือในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งได้มีการขอให้เปลี่ยนแปลงดีไซน์ตัวละครต่างๆ เพราะกลัวว่าดีไซน์เดิมจะไม่ดึงดูดชาวตะวันตก เกม Pokemon เวอร์ชั่นที่ขายในอเมริกาใช้ชื่อว่า Pokemon Red และ Blue ตามมาติดๆด้วยเวอร์ชั่นการ์ตูนโทรทัศน์ที่ออกฉายในเดือนเดียวกัน วันที่ เจ็ด กันยายนสำหรับเกมและวันที่ สามสิบ กันยายนสำหรับการ์ตูน ในเวอร์ชันการ์ตูนนี้นำเรื่องโดยตัวละครเอกที่มีชื่อว่าซาโตชิ เพื่อเป็นการยกย่องแก่คุณซาโตชิทาจิริที่ได้สร้าง Pokemon ขึ้นมา ในเวอร์ชันอเมริกาใช้ชื่อว่า Ash Ketchum พร้อมสโลแกนที่ติดหูไปทั่วโลกอย่าง Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all. Pokemon เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายอายุ สิบ ขวบที่มาจากเมืองมาสระ ที่ได้พบกับปิกาจูคู่หูคนแรกของเขา ทั้งคู่ได้ร่วมกันผจญภัยไปในดินแดนแห่ง Pokemon เพื่อฝึกฝนเพื่อที่จะเป็น Pokemon มาสเตอร์ ในเรื่องเราจะได้เห็นทั้งความน่ารัก ความตลก ความเศร้า ความเทพของซาโตชิ และความเอ่อ What the fuck Pokemon นี้ไม่ได้มีแค่การ์ตูนโทรทัศน์และเกมเท่านั้น ยังมีทั้งเกมการ์ดและ manga อีกด้วย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวของ Pokemon นี้ก็ยังคงตราตรึงอยู่ในใจ ทั้งคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ด้วยเนื้อหาเกมที่สนุกไม่รู้เบื่อ เนื้อหาการ์ตูนที่เข้าถึงได้ง่าย เกมมีการแข่งขันชิงแชมป์ระดับโลกก็ไม่แปลกเลยครับ ที่ผู้คนทั้งโลกจะตกหลุมรักแฟรนไชส์นี้ได้ขนาดนี้ แล้วคุณล่ะครับ รู้จัก Pokemon แล้วหรือยัง ถ้าคุณชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อติดตามกันได้ที่ แชนแนล Pokemon Center by Sparkman.